สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับช่วง Deck Showcase ในเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายของการไต่ rank patch ใหม่ นั่นก็คือ Wisdom of Sea and Sky เนี่ยหนึ่งใน deck ที่มาแรงมากๆ ก็คือ deck Arceus นั่นเอง แต่ว่าเป็น Arceus ที่ไม่ได้เหมือนกันกับโค้งสุดท้ายของ patch ก่อนหน้านะ แต่ว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ deck Arceus นะครับจะเรียกได้ว่าเป็น Aggro Deck เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าก็จะต้องใช้ดวงในการจั่วการ์ดในช่วงต้นเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่ถ้าจั่วได้ ผมบอกเลยครับว่านี่เป็นหนึ่งใน deck ที่ซิ่ง แล้วก็มี damage ต้นเกมเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียว แล้วมาดูในส่วนของ list card กันดีกว่าครับ ก็จะมี Arceus EX นะครับเป็นจำนวน 2 ใบ มีพิชูนะครับเป็นจำนวน 2 ใบเซราโอล่าเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ น้องไก่เหลืองนะครับเป็นจำนวน 2 ใบ ทีนี้เนี่ยในส่วนของ combo เบื้องต้นนะครับในช่วงต้นเกมเนี่ยเราต้องจั่วให้ได้พิชูนะครับขึ้น Active Zone ไป แล้วก็ต้องจั่วให้ได้อาเซอุสนะครับมายืนบน bench เพื่อที่พิชูเนี่ยจะได้เติมจี้ให้กับอาเซอุสได้ deck นี้เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ ถ้าเราได้เริ่มเล่นเป็นคนแรกเนี่ยเรายิ่งได้เปรียบ แต่ถ้าได้เล่นเป็นคนที่ 2 มันอาจจะช้าลงนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้น combo เบื้องต้นชุดแรกนะครับ การจั่วได้พิชูกับอาเซอุสเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญ แต่ถ้าจั่วพิชูไม่ได้ แต่ว่าจั่วได้เป็นเซราโอล่าแทนเนี่ย ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยกว่าตรงที่ในมือเราก็จะต้องมี Elemental Switch ด้วย เพื่อที่เราจะได้ทำการโยกจี้นะครับจาก เซราโอล่าเนี่ยไปให้กับอาเซอุส อาเซอุสเนี่ยจะเล่นได้ไวมากๆนะครับจาก combo เหล่านี้ถ้าเราได้เล่นเป็นคนแรกนะครับ turn แรกพิชูติดจี้ให้กับอาเซอุส turn 2นะครับ เราทำการติดจี้ให้กับอาเซอุสแล้วก็ใช้ Elemental Switch นะครับดึงจี้จากเซราโอล่ามาเห็นไหมครับว่าอาเซอุสเนี่ยก็จะพร้อมเล่นเลย นี่ถ้าเรามีการ์ดที่อยู่บน bench 3ใบเนี่ยนั่นหมายความว่าอาเซอุสเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้เป็นจำนวน 130 หน่วยนะครับตั้งแต่ turn 2 ซึ่งค่อนข้างแรงแล้วก็เร็วเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าเราไปเจอ Mirror Deck ที่เป็นอาเซอุสเหมือนกัน และเรามี Giovanni อยู่ในมือเนี่ย damage เราก็จะมีเป็นจำนวน 140 หน่วย ซึ่งก็พอดีที่จะน็อกเอาท์อาเซอุสฝั่งตรงข้ามได้นะครับอ่ะ combo คร่าวๆของ deck นี้ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ item แล้วก็การ support กันบ้างนะครับ ก็จะมี X Speed ครับเป็นจำนวน1ใบ X Speed เนี่ยสำคัญมากนะ เพราะว่าเวลาที่เราจั่วได้การ์ด Pokemon ที่มันไม่ได้เรียงลำดับมาตามที่เราต้องการ อย่างเช่นแบบว่าการเอาพิชูไปไว้บน Active Zone อะไรอย่างเงี้ย X Speed เนี่ยจะช่วยได้เยอะมากๆครับ มันจะทำให้เราสามารถถอยไก่เหลือง หรือว่าเซราโอล่าที่เราอาจจะจั่วได้เป็นใบแรกเนี่ยลงมาแล้วก็เอาพิชูขึ้นไปได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเราจั่วได้อาเซอุสเป็นใบแรกอย่างเงี้ย แล้วอาเซอุสแบบเราอาจจะปล่อยให้ยืนรับ damage ไป turn 2 turn ก็สามารถใช้เป็นอิลมาเนี่ยดึงกลับมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ การ์ดถอย 2 ใบนี้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในการ์ดที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับ deck นี้ ต่อมานะครับก็จะมีโปเกบอลครับเป็นจำนวน 2 ใบ Elemental Switch 2 ใบครับผ้าคลุม 1 ใบ ถามว่าทำไมต้องมีผ้าคลุมนะครับ เพราะว่าจะได้ทำให้อาเซอุสเนี่ยสามารถยืนรับ damage พวกที่มีพลังโจมตีประมาณ 140 ถึง 150 เนี่ยได้เป็นอย่างดี เวลาที่เราไปเจอแบบว่า deck ลิซาดอนนะครับกิลาติน่าดาร์กไลอะไรประมาณเนี้ยก็จะทำให้อาเซอุสยืนรับ damage ได้ดีขึ้นนั่นเอง ต่อมาครับ Professor Research 2 ใบครับอีมา1ใบจิโอวานี่1ใบครับซาบิน่าแล้วก็ไซรัสนะครับอย่างละ 1 ใบด้วยกัน และนี่นะครับก็คือการ์ดทั้งหมดของ deck อาเซอุสนะครับที่ ผู้เล่นเนี่ยนิยมหยิบมาใช้กันในช่วงโค้งสุดท้ายของการไต่ rank ซีซั่นนี้นั่นเอง ส่วนวิธีการเล่นจะเป็นยังไงนั้น ก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในช่วงของ Deck Showcase เลยครับ โอเคมาครับ นี่แหละคือมือที่ถูกต้องของ deck นี้นะครับ คือมีพิชูอยู่บน Active Zone มีเซราโอล่า มีอาเซอุสอยู่บน bench แล้วก็มี Elemental Switch อยู่ในมือ อันเนี้ยก็คือ perfect เลย ว้าว มันจะ perfect กว่านี้ถ้าเราได้เล่นเป็นคนแรก <laughs> พอได้เล่นเป็นคนที่สองแล้วมันก็จะเอื่อยเฉื่อยอีกนิดนึง จริงก็ได้แหละ เพียงแต่ว่าเซราโอล่าอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์ขนาดนั้นแล้วไง ความไวมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน ถ้าเราได้เล่นเป็นคนแรกใช่ปะพิชูติดจี้ ตาต่อมา ติด1จี้ แล้วใช้ Elemental Switch ดึงจี้จาก เซราโอล่ามา เห็นปะ turn 2พร้อมเล่นแล้วเว้ย แต่ว่าพอเราได้เล่นเป็นคนที่2ปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันจะช้าไปหมดเลย เพราะว่า เซราโอล่าก็ต้องรอชาร์จจี้ใน turn ถัดไป มันชาร์จใน turn ตอนจบ turn เรานี่แหละ แต่ว่าเราใช้จี้ไม่ได้แล้วไง เพราะมันจบ turn ไปแล้ว มันก็เลยต้องรอใช้ใน turn ถัดไป นั่นหมายความว่า turn ถัดไปอ่ะเราก็ติดจี้ให้อาเซอุสด้วยตัวของเราเองได้แล้วไง <laughs> มันก็เลยนั่นแหละ มันก็เลยช้าๆ อ่ะ ไหนดูซิ ตาหน้าถ้าเขาอีโวเขาก็ยังตีไม่ได้ปะเพราะจำได้ว่ามันต้องใช้2จี้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด เออ ใช่ มันต้องใช้2จี้ อ๋อ แต่เขามีเลือด120ไง ตอนนี้เราตีได้แค่110เอง เอ้ย ใช้ silver ฟรีว่ะ แต่เขาเห็นการ์ดในมือเรานะ ไม่มีการ support ให้เธอตัดหรอกจ้า นี่ไง มาละ ขอการ์ด Pokemon 1ใบได้ปิดเกมเลย yes ถูกต้องที่สุด จบละไวไหม <laughs> ยังไม่ได้ใช้อาร์เซอุตีเลยด้วยซ้ำเนี่ย เย้ ตาแรก ที่ชนะด้วยแบบว่า combo การ์ด ที่วางบนบอร์ดอย่างถูกต้องนะครับ <laughs> แมงมุมสายฟ้า อันแมงมุมสายฟ้าคืออะไร อยู่ก็พิมพ์มา <laughs> อยู่ก็พิมพ์แมงมุมสายฟ้าคืออะไรเอ่ย แมงมุมสายฟ้าคือใบไหนวะทุกคน
A few moments later.
อย่างที่บอกแหละ คนแรกได้ แต่การ์ดขอปังๆ เนี่ย โปเกบอลเนี่ย ต้องเป็น อาเซอุสเท่านั้นนะ ถ้าเป็นอาเซอุสแล้วก็คือ ปังปัว มาดูกันว่าจะใช่หรือเปล่า mirror deck ปะ <laughs> ไม่แต่ช่วงนี้คนเล่น deck นี้เยอะจริงๆ คนเล่น deck อาเซอุสเยอะจริงๆนะครับ ขอล่ะ มา ไก่เหลือง ได้ ไม่ถึงกับแย่ จบ turn ครับ ไม่ถึงกับแย่แต่เสียงก็คืออ่อยละ <laughs> คิดซะว่าฝั่งนั้นเขามือแย่ยิ่งกว่าเรา ฝั่งนั้นเขาติด1จี้ใช่ปะ แล้วก็ ตาหน้าถ้ามี Elemental Switch ก็สามารถดึงจากเซราล่ามาติดอีก1 ก็สามารถเล่นอาเซอุสในตาหน้าได้เลยใช่ไหม แต่การเปิดด้วยอาเซอุสอะไม่แย่นะ เนี่ย ถ้าสมมติว่าบน bench อะมันเป็นเซราโอล่า2ใบแบบเนี้ย แล้วนี่มือมี Elemental Switch อะยังไง work อยู่แล้ว สุดท้ายอะต่อให้อาเซอุสมันจะโดน damage สักหน่อยอะเราสามารถใช้อิลมาดึงกลับระหว่างอาเซอุสใหม่ เอาอาเซอุสขึ้นแล้วก็เหมือนเดิมครับ ใช้ Elemental Switch ดึงมาให้อาเซอุสเห็นไหมพร้อมเล่นแล้วโคตรไว แต่อาเซอุสผมอะอยู่ไหน ตอนเนี้ย หนูอยู่ไหนลูก <laughs> ป้าย จะโดนซาบีน่าไหมวะเนี่ย ถ้าติดจี้แบบนี้ไม่ใช้อิลมาดึงแน่นอน โอเค เลือกที่จะถอยนะฮะ ว้าว อาเซอุส ยังไม่มาอีก อันนี้ต้องถอยนะ เพราะว่า เราต้องเก็บไก่เหลืองไว้ชน อาเซอุสด้วยไง เนี่ยแล้วผมจะวางการ์ดอีกใบหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องเหลือสล็อตไว้วาง อาเซอุสไง เนี่ย อาเซอุสไปอยู่ฝั่งนู้นหมดละนะครับ ผมก็ว่าทำไมผมจั่วไม่ได้สักที <laughs> ไม่ ไก่เหลืองผม มือเขาดีมากเลยนะเนี่ย ว้าย ยังอีกเหรอพี่ <laughs> ยังไม่มาอีกเหรอพี่ อ๋อ ยังไงเขาก็ไม่มีจี้อยู่แล้วนี่ ไป จี้ยังไม่พอ ตาหน้าติดได้1เม็ด เพราะว่าเซราโอล่าอีกใบหนึ่งเขาก็ไม่มีจี้แล้วไง ตอนนี้อาเซอุสผมมาคือพร้อมเล่นเลยนะเว้ย เพราะว่าแบบเรามี Elemental Switch 2 อันไง เนี่ยเราจี้บนบอร์ดเราก็เพียงพอละ ต่อให้แบบจะเสีย1เม็ดไปกับการถอย มันก็ยังแบบอาเซอุสก็ยังแบบมีจี้มากพอให้ตีอยู่ ขอแค่ขึ้นมือเหอะตอนเนี้ย ขอร้องละ <laughs> เออ นั่นแหละถูกต้องครับไป อ๋อ แต่วันฮิตเขาได้พอดีเลยนี่ perfect มา ถ้ามาตั้งนานก็จบไปละ พ่อหนุ่ม ชักช้าลีลาอยู่นั้น <laughs> ไป และสิ่งที่เราจะเซอร์ไพรส์เขานะครับ นั่นก็คือ โจวานี่ เอาไม่ได้ตีเลยจบ <laughs> จะรีบยอมแพ้ทำไม เลยไม่ได้เอาอาเซอุสแบบขึ้นมาเป็น MVP สักครั้งเลย เพราะอะไรเขากดยอมแพ้ก่อนนะครับ GG ไป
A few minutes later.
โอ้โห เนี่ยตาเนี้ยของจริง การ์ดในมือช่วงต้นเกมแย่ของจริง เอาล่ะ mirror deck อีกปะเนี่ยเชื่อยังว่าช่วงเนี้ยคนเล่น deck นี้เยอะ <laughs> ตลอดไปแฮร์รี่ แต่เขาแบบลำดับการ์ดสวยกว่าเราไง พอเขาได้เล่นเป็นคนแรกแล้วเขามีพีชูอยู่บน Active Zone อะตาต่อไปแม่งไก่เหลืองก็พร้อมเล่นละ แต่ถ้าผมจั่วได้พีชูตาหน้าก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ X Speed ถอยได้นะครับ ติดจี้ แต่ว่าอาเซอุสมันตีไก่เหลืองไม่ได้นี่หว่า ยังไงดีล่ะทีนี้ ขอเป็นเซราโอล่าแทนก็ได้ <laughs> เปลี่ยนแผน เอาสิ โห แม่ง ปรบมือให้เลย มือสวยมากฝั่งนั้นอะเนี่ย เวลาเล่นเด็กเนี้ยมือมันต้องอย่างนี้แหละทุกคน มันไม่ใช่อย่างฝั่งเรา <laughs> อย่างฝั่งเราแบบบ่ได้เลย บ่ได้จริงๆ พิชูมาจริงๆด้วย อ่ะ อย่างน้อยมีเซราล่ามาช่วยชาร์จี้แรงหนึ่งก็ดี แต่ว่าเราไม่มี Elemental Switch อยู่ดีเนาะ อันนี้ต้องถอยครับ ต้องเอาพิชูขึ้น แต่ตาหน้าพิชูอาจจะโดนเก็บนะ เขาอาจจะเอาเซราโอล่าขึ้นมาตีพิชูอะไรอย่างงี้มั้ง อ่ะ จบ turn ครับ ตาหน้าผมไม่ขออะไรมากครับ ถ้าเขาเอาอาเซอุสขึ้นน่ะ ผมขอให้เขาเอาอาเซอุสขึ้น เอาอะไรวะ เอาใหม่ พูดใหม่ พูดใหม่ เมื่อกี้เบลอ <laughs> ตาหน้าผมไม่ขออะไรมากครับ ถ้าเขาเอาอาเซอุสขึ้น ผมขอจั่วได้การ์ด Pokemon แล้วผมเอาอาเซอุสขึ้นบวกจิโอวานี่ ผมชนะเขาเลย แต่ถ้าเราขาด Pokemon เราจะตี 140 ไม่ได้ไงเราก็จะตีได้ประมาณ 120 ติ๊กตอก ติ๊กตอก ในมือเขาไม่มี Elemental Switch หรอ โอเค เขาเอาเซราโอล่าขึ้นก่อนแฮะ ไม่แต่ถ้าเอาเซราโอล่าขึ้นก่อนอะโอเค เราจะได้ไม่ต้องแบบหวังพึ่งการจั่วการ์ด turn หน้ามากเกินไปไง อีกอย่างหนึ่งคืออาเซอุสเขาก็จะเริ่มช้าลงแล้ว หรือเขาจะใช้พิชู ไม่ใช้เซราโอล่า ตีมาเลยเบเบ ดีมาก ไป แต่เราก็ไม่ชัวร์อยู่ดีเนาะเขาจะมี บางทีเขาอาจจะขึ้นมาโป้ง มีเลส มีเจวานี่อะไรเงี้ย เหมือนกันกับเรา ตอนนี้ผมอาจต้องมีผ้าคลุมเพื่อความสบายใจนะเนี่ย แต่ตาหน้ายังรอดอยู่นะ โอเค ตาหน้าเรายังรอดอยู่เพราะว่า อาซูเขายังมีจี้ไม่พอไง ประเด็นคือเขาจะเอาอะไรขึ้นมารับ damage อ๋อ ไก่เหลือง ไม่ยากเลย <laughs> หมับเขาให้ มาละ ทุกคนว่าเขาจะติดจี้ให้ไก่หรือว่าอาซิอุส โอ้ ถ้าติดจี้ให้ไก่อ่ะ ผมจะยอมเสีย2จี้ถอยแล้วเอาเซราโอล่าขึ้นไปตีเลย จริงๆ ตอนนี้ซาบีน่ามาก็ไม่มีประโยชน์ละ เพราะถ้าใช้ซาบีน่าเขาก็เอาไก่อีกใบหนึ่งขึ้นมาอยู่ดี แอบเสียดาย2จี้ที่จะถอยอยู่เหมือนกัน โอ้ โอเค อันนี้คงแบบ ตั้งใจจะไม่ใช้อาเซอุสแล้วมั้งผมว่า นะ ไป เราตีก่อนได้เปรียบอยู่แล้ว แต่ว่าตาหน้าถ้าเขาติดจี้ไก่เหลืองใช่ปะ แล้วไก่เหลืองเขาเก็บเซราโอล่าเนี่ย เราต้องเตรียมไก่เหลืองใบนี้เหมือนกันไง สุดท้ายรอบเนี้ยจะเป็นการสู้กันระหว่างกีกี้ ไม่ได้ใช้ละอาเซอุส <laughs> จริงๆตานั้นน่ะเขา ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมเขาถึงเอาเซราโอล่าขึ้นมาอาจจะ save แหละคงกลัวว่าเราจะเอาอาเซอุสขึ้นแล้วมี จิโอวานี่หรือมีเลสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆถามว่าเขาทำถูกไหมเขาทำถูกนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจเอาอาเซอุสขึ้น turn นั้นน่ะผมปิดเกมเลย ไป แต่ตอนนี้ยังไงเราเหนือกว่า เพราะว่าอ่ะเนี่ยเห็นไหมเขาเอาไก่เหลืองขึ้นมาตีต่อให้เก็บได้แล้วก็เอาไก่เหลืองใบนี้ขึ้นไปอยู่ดี เว้นแต่ว่าเขาแบบว่าจะยื้อเกมด้วยการแบบใช้ไซรัสดึงอาเซอุสขึ้นไปอะไรเงี้ย ยังไง ตอนนี้มีอาเซอุส2ใบก็ไม่น่ากลัวละ คิดหนักมากเลยนะฝั่งนั้นนะเอาจริง ว้าว โดนตัดจิโอนี่ว่ะ เนี่ยตอนนี้มันเป็นตอนที่เขารู้แล้วว่า การที่เขาตัดสินใจไม่เอาอาเซอุสขึ้นตั้งแต่ turn นั้นน่ะเขาคิดถูกละ หรือจะวางไก่เหลือง อ่ะ ถ้าเขาเอาไซรัสดึง อาเซอุสไปเดี๋ยวเราใช้อิลมาดึงกลับแล้วเอาไก่เหลืองตีจบชนะละ เว้นแต่ว่าเขาจะยื้อด้วยการแบบถอยไก่เหลืองเอาเซอุสเอาอะไรขึ้นมายื้อเกมอีกก็แล้วแต่แต่ว่าณตอนนี้ผมยังมองไม่ออกนะว่าเขาจะชนะเราได้ยังไงเหมือนทำได้แค่ยื้อเกมอ่ะ นั่งสาร ชะตากรรมของผู้เล่นเด็กเดียวกันแต่จริงๆอ่ะตอนเปิดเกมมาเขามือดีกว่าเรานะ เรามือไม่สวยเท่าเขานะ อุ๊ฟ อ่ะส่งไปเลย ยังไงเขา one hit อาเซอุสไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะตีมาเนี่ย ส่งของหอมหวานสุดๆขึ้น Active Zone ไปให้แล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้ตีอาเซอุสมาถึงแล้ว เขาก็ถอยอีกเห็นปะ เขาจะยื้อเกมทำไมอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ แต่จริงๆ อ๋อ เขาใช้ไปอันหนึ่งแล้วเห็นปะ ไม่แน่นะ ผมว่าตาหน้ามีสิทธิ์ว่าเขาอาจจะ ไม่ตาหน้าละตานี้แหละ <laughs> กำลังจะพูดว่าตาหน้าเขาอาจจะใช้ Elemental Switch โอเค ต้องดึงกลับละ เขาใจร้อนรีบใช้ไซรัสไปหน่อยนะผมว่า เอ้ย ซาบีน่าดิไม่ใช่ไซรัส ไม่แต่เอาจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นซาบีน่าหรือไซรัสอะ อย่างผมอะถ้าผมไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ย การที่เราใช้การ์ดใบเนี้ย แล้วเราจะสามารถแบบเก็บ1น็อกเอาท์หรืออะไรได้ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เท่าไหร่เว้ย คือถ้าจะใช้แบบต้องมั่นใจว่าเก็บน็อกหรืออะไรเงี้ยได้แน่นอน ไม่งั้นก็เนี่ย มันก็จะเกิดเป็นกรณีแบบเนี้ย ถ้าเราแบบจัดการเขาไม่ได้ สุดท้ายเขาก็อาจจะถอยกลับ หรือเขาอาจจะดึงกลับเข้ามือหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่าเราใช้ซาบีน่าหรือไซรัสใน turn นั้นอะไปแบบฟรีๆเลย เอาละ แต่ต้องปรบมือให้เขาจริงๆนะ สู้ไม่ถอย <laughs> สู้ไม่ถอยสุดๆ แล้วเมื่อไหร่ซาบีน่าไซรัสผมจะมา คำถาม มาสักทีเหอะ จะได้จบๆไป อ่ะ นั่นแหละ ถูกต้องครับ ปิดตำนาน การต่อสู้ของเรากีกี้กาก้า รอบนี้แทบไม่ได้ใช้อาร์เซอุสเลยใช้อาร์เซอุสตีครั้งเดียวเองมั้ง แต่อย่างน้อยอาร์เซอุสก็ได้ MVP เห็นไหมล่ะ <laughs> อ่ะ สรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ deck อาร์เซอุสใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ ไม่ได้จับคู่กับทาบูโคเหมือนกันกับ patch ที่แล้วแล้ว แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะเป็นการจับคู่กับการ์ด Pokemon ที่เน้นเอามา support อาร์เซอุสโดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะแบบการแบบเติมจี้ในช่วงต้นเกม deck เนี้ยต้นเกมแม่งโคตรจะสำคัญเลย การที่คุณจะเล่น deck นี้ให้เก่งได้เนี่ย คุณต้องมีดวงในการจั่วการ์ดต้นเกมที่ดีมากๆ คุณต้องจั่วได้พิชูและขึ้น Active Zone ตั้งแต่ช่วงแรก คุณจะต้องมี เซราโอล่าแล้วก็ Elemental Switch นะครับ ถ้าคุณขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปอ่ะ มันก็ไม่เชิงว่า เฮ้ย เราจะแพ้เลยซะทีเดียวหรอก แต่ว่าภายใน 1-2 turn ต่อจากเนี้ย คือคุณจะต้องแบบ set board ให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่งั้นมันปิดเกมไม่ทันครับอาเซอุสเนี่ยมีตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะนะ ทั้งพลังชีวิต ทั้งพลังโจมตี แต่ว่าก็นั่นแหละ ด้วยความที่มันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่าแล้ว ถ้าเอามาเปรียบเทียบ damage กับการ์ดในปัจจุบันน่ะ มันก็จะน้อยกว่าประมาณ 10-20 damage อะนั่นหมายความว่าถ้าเราเซตอาเซอุสช้า เราต้องไปชนกับการ์ดใหม่ๆ ในช่วงกลางถึง late game อะมันสู้ไม่ไหวณวันนี้เราเอา Arceus EX มาเล่นเนี่ยเป็น Aggro Deck เลยนะครับ คือ พอดวงจั่วการ์ดในช่วงต้นเกมดีทำ Arceus ได้ไว คุณจะปิดเกมได้ตั้งแต่ช่วงแรก แต่ถ้าทำไม่ได้ จะเป็นอีกหนึ่ง deck ที่เล่นลำบาก คืออันนี้บอกตามตรงนะ เท่าที่ลองเล่นมาส่วนตัวผมยังชอบ deck ปิกาจู EX ที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้มากกว่า deck นี้ แต่ก็นั่นแหละ อาจจะเป็นดวงในการจั่วการ์ดหรือว่า deck มันก็อาจจะเลือกคนอะบางคนหยิบเอา deck นี้ไปเล่นอาจจะเก่งกว่า deck ปิกาจูก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ลองจัด list การ์ดแล้วก็เอาไปเล่นตามกันดู ถ้า deck นี้ work ก็สามารถใช้ deck นี้ไต่ rank ในช่วงโค้งสุดท้ายได้เหมือนกัน แต่ถ้าเล่นแล้วรู้สึกว่ามือ brick เหมือนกันกับผมนะครับ โดยเฉพาะช่วงต้นเกมอะ กลับไปเล่นพวก deck ปิกาจูดีกว่านะครับอ่ะ ลองเอาไปประกอบการตัดสินใจแล้วก็จัด deck เล่นตามกันดูนะครับ